โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยปาร์ตี้ปาร์ตี้
ไอ้หมอทำไมเสียงพวกมันกล้องกูงง
ปาร์ตี้เราจัดปาร์ตี้กัน <laughs> ตืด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 โอ้โอ้ชอบฟอร์เรนชอบฟอร์เรน
โอ้ย โอ้ย
ปาร์ตี้เหรอ
เดี๋ยวไอ้ชงทำอะไรกับรูปปั้นเดี๋ยวเหมือนเลย มันเหมือนเลยอ่ะ คือใช่เลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วหมอมาแล้ว
เดี๋ยวโอ้มึงต้องไปดูในคลิปแล้วมึงจะรู้ว่ามันเหมือนยังไง มันเหมือนอ่ะ ไปเราไปต้อนรับไออาร์มดีกว่า
ไหนมันอยู่ไหนมึงมาบอกกูบ้างดิ
บนเสียมาข้างบนโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวข้างขวาข้างขวา
ยตก ข้างบนสิอยู่ไหน
โอ้เมื่อกี้สาหัสไปโดนกูไปนัดหนึ่ง
ไม่โดน
เอาโอ๊กไปแล้วโอ๊ก <laughs> บอลลงมาเอา
เอาทำอะไรกันเนี่ย
อาร์มอยู่ไหนเนี่ย
ไปรักษาก่อนไอ้ห่าน่าจะ
เอ้ยใครวะใครวะ ใครเล็งวิวใครเล็ง จะ
หลังหลัง
อ้าวไม่โดนอีก ช่วยด้วยยิงมันหน่อย นี่เหี้ย
ความแม่นของกู ความแม่นของกู
เก็บเรียบ ทดสอบ
เฮ้ยโอ้กูขอกระสุนคอสโปกูอยากเล่นคอสโป
กูมีแค่10 นัดเองนะ
นั่นแหละกูขอ
โอเคโอเค
น่ายอมให้แต่โดยดี
เอา
เยี่ยม
ฮะ
อาร์มอยู่ไหนโอ้เอ้ยอาร์มอยู่ไหน
นั่นดิ
มึงหากูไม่เจอจริงเหรอ
อ๋อนี่ไง
จริง
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้โห
เออ
เล็งหน่อยพวกเล็งหน่อยเล็งหน่อย
ถ้ากูยิงตอนนี้ไม่มีพลาดนะตายห่าอย่างเดียวเลย
เด้ง ตายไม่เหลือ ยอมแพ้ยอมแพ้ยกมือยกมือ
ยอมยอมยอมเออยอม
ยอมแต่เอ้ยเขียนอะไรวะตกใจ
ใครยิงกูไอ้สัตว์เมื่อกี้
มีใครเราผมก็โดน
เชียโอ๊กเหรอ
นั่งมองไม่ยิงกัน
ไอเชียโอ๊กเหรอไอเชียโอ๊กเหรอ
นะครับสงครามระหว่างโอกับอาร์มนะ วาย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 แขกไม่รับเชิญแขกไม่รับเชิญ
อ๋อผมเอาเหรอ
แขกไม่รับเชิญ
ไอเชียโอ๊กเหรอไอเชียโอ๊กเหรอ
เอา ซอมบี้วูบ
โอ้ยสัตว์เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บเจ็บสาหัสสาหัส
ไปยิงโดนเขาด้วย ระวังระวัง
โอ้ย ไอ้เหี้ยเลือดไหลโอ้ยสาหัสสาหัส
เฮ้ยรักษาตัวเองด่วนเลย
ไอ้สาหัส ไงวะไอ้เหี้ย ไอ้โอ๊คมึง เอาไงวะ
เดี๋ยวมึงยิงไอ้โอ๊คหรือมันจะยิงกูครับ คือกระสุนมันวิ่งผ่านหน้ากูตะกี้นี้กูจำได้
จะยิงไอ้โอ๊ค
กูเห็น
เอาแล้วกูจะยิงไอ้โอ๊กอ่ะ
มึงอย่ามองผิดเสียมองให้ถูกคน นั่งหลบหลังเสา
นี่หลบไปไหนอ่ะโอ๊ค
เออหลบอย่างกับเดอะแมจิกโอ้โห องไปอ้าโอ้ยโดนกู เลือดเหลือพันชิบหายละ
กูขอโทษกูขอโทษ
เดี๋ยว หิวกูต้องการหิว อ้าวเดี๋ยวนะต้องการ painkiller มอร์ฟีนโอเคได้ละ เลือดเหลือ1,300จอมัวเลย ตายแล้ว อย่ายิงกู โอ้ยสอมัวแล้ว
กูชอบคอสโบเว้ยเล่นสนุกสุดละ
เออเออไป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 อย่าเลิกแค่นี้ไปไป เดี๋ยวแม่งหาเดี๋ยวแม่งหากันระบาดอีก
เออใช่ขี้เกียจหากันแล้วโอ้ยจอมัวเห็นไหมเนี่ย อะไรแก้จอมัวได้
มัวเลย
เมื่อกี้ยิงไอ้เหี้ยหมอเต็มเต็มหน้าเลย
ไม่เหลือจากเลือดเหลือกี่พันก็ไม่รู้เหลือพันเดียวแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวไว้เยอะ
อยู่ไหนวะ ไหนละอาร์ม
มันมาจากไหนวะ
ไออาร์มอยู่ไหนวะหา
ไหนวะ
อยู่ไหน
โอ้โหปืน
ใครทิ้งสติเลย
ขวาน
เอาเชี่ยสมอลแพ็กนี่วะเฮ้ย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 
ใครยิงใครยิงใครยิง
เฮ้ยระวังเฮ้ยนักล่าหรือเปล่าหลบก่อนหลบก่อน
เฮ้ยนักล่าใช่นักล่านักล่า
นักเฮ้ยมึงหลบเฮ้ยระวังเฮ้ยมันมากันหลายคนแน่เลยเฮ้ยโอ้โห
ไอ้สัตว์มันตายเหี้ย
เฮ้ยใครวะ ใคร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  อย่ากูต้องใช้ความรุนแรง โอ้หน้าตาแบบนี้มีคนเดียวแหละมึงนี่เอง
ไอ้อามึงจะเปลี่ยนชุดตัวนี้ทำไมมันทำให้กูเข้าใจผิดถ้าดูไกลๆอ่ะ
เท่สัตว์โอ้โหเคยเห็นชุดนี้อ่ะโอ้เท่
นั่นสิ โธ่
จนกระสุนกูไอ้เหี้ยมึงเคยเห็นไดโนเสาร์กระโดดไหม
ไหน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 
หมอมาดูมานี่มาดูไดโนเสาร์กระโดด
กระโดดได้เหรอ
มาดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดได้โอ้โหวิ่งตามมาแล้วนะ
แล้วทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ
สวยครับเดี๋ยววิ่งกูวิ่งขึ้นเรือก่อน
สงสัย สงสัยเกียรตินักล่าไง
เอสไปโร่เจ้าจงช่วยข้าท่านจงช่วยข้าเถอะ
เอา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราซอมบี้เป็นไรทำไมมัน <laughs> ทำไมเป็นงั้น ซอมบี้วูบอ่ะ เฮ้ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วโอ้ยตกน้ำมันผลักกูตกน้ำอ่ะ จะตามกูมาอีกโอ้โห
แล้วนายทำอะไรกันข้างล่างอ่ะแป๊บเดียว
มันตามกูมาขนาดกูตกน้ำมันยังตามกูมาอีก มา มาดิไอ้ไดโนเสาร์เนี่ย มึงอะไรอะไร
สัตว์ตกใจเสียง
เฮ้ย โอ้ย
เอว เอว
เปลืองไปเยอะ
ไหมตอนนี้เลือดเหลือเท่าไหร่
เพื่ออะไรวะเนี่ยไม่มีสติเลยกูเลย
ฟังแล้วจะหนาว
เฮ้ยเลือดเท่าไหร่วะ
1 1 2 3
โอ้เลขสวยมากเลยน้อง ฮะ1 2 3โอ้ยมึงระวังระวังตัวไปมันตายง่ายๆนะแบบเนี้ย
เออเดี๋ยวมันไอที่มันลดเนี่ยเพราะว่าโดนลูกซองกูยิงรวมไปด้วยหรือเปล่า
อ่ะ ยิงกันเองซะงั้น
เฮ้ยกูได้ยินเสียงลูกซองใครวะ
เฮ้ยเชี่ยแล้วเอาเฮ้ยกูเฮ้ยบักเอาเชี่ยแล้ว เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยช่วยกูด้วย
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
กูติดอยู่ตรงต้นไม้ เห็นไหม
ต้นไม้ไหนต้นไม้ไหนอะ
กระบอก มะพร้าวต้นมะพร้าวเดี๋ยวมันจะมีก้อนหินติดอยู่ซอกก็ซอกก้อนหิน
อยู่ไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
ทำไมมันบักได้ทุกวี่ทุกวัน
ใช่
เหมือนที่กูบักเครื่องบินหรือเปล่า
เนี่ยแหละแบบนี้แหละมันก็ กูจะออกยังไงเลย
อุ้ยมีไอ้เลิศรถแรง ให้กูโอ้โห
ไม่ อยาก
มันเป็นช่องที่ดีมากเลย
แม่งกระโดดลงไปผิดทางอะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยได้แล้วเว้ยโอ้
ออกได้ยังโอเค
ได้ละขึ้นไปบนละ
ตอนนี้กูเสียวมากๆสกิดหนึ่งนัดนี่คือสลีปถูกสลีป
กูว่าแค่ฟันมันก็ไปแล้วมั้ง
โอ้ยสั่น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 แล้วสั่นแล้ว สั่น
เฮ้ยมึงจะยิงกูทำไมเนี่ยเฮ้ย
กูยิงทอมมี่ข้างหลังมึงอะ
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยมันเอากูไปเลยมันเอากูไปเลย
ระวังนะระวังระวังตาย
โดนเหรอ
เฮ้ย อย่า มึงมีมารยาทหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวใครมี
โอ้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  เฮ้ย
ตัวเชื่อมกระดูกอ่ะ
โอ้ถอยถอยถอย เสียวยิงโดนมึง
ไอเชี่ยวขาดบอปี
นี่ครับเดี๋ยวออกแล้วครับ
เสียงเหี้ยอะไรวะโคตรดังเลย
ลูกสองเหรอเชิดเพื่ออะไรมึงไม่ได้สักทีเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนหน้านั้นใครหายาอะไรก็ได้มารักษากระดูกกูที่กระดูกกูไปแล้ว
เอ้ยกูเอ้ยไม่มีมอร์ฟีนเหรอ
ไม่อยากชัก
ใครมีมอร์ฟีนบ้างอ่ะ
ว้าว
แต่เลือดกูเหลือ132
<laughs>
กูสะกิดก็ไปนอน
Go to sleep
เดี๋ยว ไม่ทราบว่าใครมีคอร์บีนบ้างนะ
อะไรนะอะไรนะ
คอร์บีน
ฮอมิน <laughs> ผมมีแต่มอร์ฟีนฮอมิน
ใครมีมอร์ฟีนบ้างอะให้กูหน่อย
ใครมีฟุตมั่ง ฟุตที่แปลว่าเท้าไม่ใช่ตีน
นั่นไงกูค้างเลยมันนะ
ใครมีวอร์
กูค้างเลย
ใครมีวอร์
บอล ฟี
หายละ
ใครมีวอร์ฟีนบ้างอะ
มันคือเหี้ยอะไรของมึงก็มอร์ฟีน
กูไม่เคยได้ยินว่ะ
ใครมีตัวรักษากระดูกมั่ง
เขาเรียกว่ามอร์ฟีน
มอร์ฟีน
เออมอร์ฟีน โอ๊กเรา
ใครมีมั่งอะกูอยากรักษากระดูกมากเลยเนี่ย
ไม่มีแล้ว
ใครมีมั่งเนี่ยไอสัตว์กูกระดูกหักอะไรเหี้ย
น่า
ใครก็ช่วยกูไม่ได้กูเหลือเลือด132
เด็กไม่ค่อยจะสวยแล้ว
โดนอะไรตบแม่งก็ตายขนาดกูกระโดดลงพื้นแม่งยังตาย
เออ ไอ้เหี้ยอย่าให้กูยิงจริงนะ
<laughs> มึงทะเลาะกันเองทำไมเนี่ย
เนี่ยดูจากชุดกู
เอาเอา
โอ๊ยโอ๊ย มอร์ฟีนกูมีที่ไหนหรอไอ้ห่า กูมี shotgun ของเงาไหม
<laughs> มึงอยู่ไหนกันน่ะ
อยู่ตรง
มึงอยู่ไหนกันน่ะ
บริเวณเรือตะลิง
ทะเลาะกันเองเหรอ
เฮ้ยระวังเฮ้ยซอมบี้วิ่ง
เอามอร์ฟีนมาเอามอร์ฟีนมาเอามอร์ฟีนมา
มอร์ฟีนพองอย่า
ข้างหลังว่ะ
เล่นโอ๊กไอ้สัตว์
ยาวกูจะยิง นั่นไงเป๊ะเลยเป๊ะเลยเนี่ยวืบวืดวืดวืดเฮ้ยนี่เนี่ย อ๋อเสียงอะไรวะ เอาทำอะไรโอ้โห แค้นกันเหลือเกินนะโอ้โห
ไอ้เหี้ยเพราะเป็นคน
เย้ เลือดกูเหลือ166
ไอ้เป็ด
เข้ามา
มันขึ้น มันน่าดีใจยังไงวะ มันขึ้นมาได้แค่นิดเดียว
เพิ่มมาจากเก่านิดนึง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแม่งเอ้ยมึงจะมากันได้มาดีแล้ว แหมใส่สูทซะด้วย
เฮ้ยกูมีมอร์ฟีน
ปืบปืบ หลับไป หลับไป
เฮ้ยลูกซองเหี้ยอะไรเสียงโคตรเท่เลยวะ
ได้อะไรไปเนี่ย
ใครมีมอร์ฟีนบ้างอ่ะ
เฮ้ยหมอคืออะไรอ่ะอ๋อ
ไอ้นั่นไง
คอสโบ
อ้าว
แล้วนี่ปืนอะไรวะ
โอ้ย ต่อยกูต่อยกูนี่เนี่ยยิงแม่งเลย
เดี๋ยวนะขอแป๊บนึง
หมอ
อะไร โอ้โห เฮ้ยตกใจ
ค่าไม่งตั้งเยอะมันมีมอร์ฟีนสักอันไหมเนี่ย
อย่ามาปล้นพวกกูนะเว้ยพวกกูไม่เหลือเหี้ยอะไรกันแล้วเนี่ย
อย่านะ กูก็ไม่มีให้มึงแล้วนะจะบอกให้
เฮ้ย
อืม
ถ้าเกิดเดี๋ยวกูช่วยมามึงเจออันนี้กูหน่อยมา
ไปไหนแล้ววะ
เอาเจ้าโอหาย
อ๋อ
อะไร
โอ๊กไปได้ยังเนี่ยมึงจะอยู่อีกนานไหมไอ้สัตว์
โอ้มึงทำอะไรกู เอา
ก่อนหน้านั้นน่ะคือใครก็ได้ มารักษากูทีกระดูกกูไปแล้ว
นั่นไง นั่นไง
What the fuck
แล้วพวกมึงจะรีบไปไหนเนี่ยเฮ้ย
What the hell is that?
ฮัลโหล
เออ
โอ้มังกรโอ้มังกร
เอ้ยนี่ ปืนนี้ยิงแทงนัดเดียวตาย สุดยอดมาก
โอ้ตาย
เอา
ใครตายใครตาย
มึงฆ่าเพื่อนกูนี่เนี่ย ไอ้ห่า
เฮ้ยมอร์ฟีนมอร์ฟีน
อย่าเชียวนะโอ้ของกูอย่า
ตัว
กูจะเอารักษาตัวเอง
ไม่มีมอร์ฟีนมันมีคอสโปกับเอเคกูไม่ให้
ระวังนะมันเยอะ
กูแค่ กูไม่เอาอย่างอื่นหรอกกูแค่ต้องการการรักษากระดูกแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยใครเอาเต็นท์มากางได้
นั่นไงเห็นไหมพูดเลย
เออก่อนหน้านั้นชาลีช่วยเคลียร์ให้หน่อยดิ
แล้ว ของมันเต็ม
ไม่
อาม
อยาก
อาม
ใช้
อามอาม
อะไร
รู้สึกมึงรู้สึกมึงจะซวยแล้วแหละ
ทำไม
ชาลีมันเอาใหญ่เลย
ไม่อยากซักเว่า
สักโป้พ่อ ของกูคืนมาเลยนะไอ้สัตว์
เฮ้ยกูไม่ได้ไปกูไม่รู้เรื่องไม่ได้ไป
มันเหยียบหลังศพมึงอะ
กูแค่เฝ้าศพมึงเฉย
โอ้ยังไงของมึง นะเว้ย
โอ้ปืนใครวะโคตรแรงอ่ะ โอ้โหสุดยอด
เอ๊ะ
ปืนใครวะโคตรแรงว่ะ
ไอ้เหี้ยเสียงปืนกูนี่หว่า
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงไม่ใช่มั้ง
จำเสียงได้
ไม่ใช่เหรอ
อ้าวมึงระวังนะมึงเฮ้ยเดี๋ยวกูลืมบอกมึงระวังนะมึงยิงอย่างนั้นแหละมึงระวังมัน
เฮ้ยเดี๋ยว
ระวังพวกนักล่า
มานะเว้ย
รู้ละ ไม่อยากสักว่า
เดี๋ยวก่อนหน้านั้นเนี่ยคือว่าไงวะกูพูดไม่ถูก
เนี่ย
ไงวะไงดีอะ คือ
เรื่องของมึงนี่ครับ
มันอันตรายเกินไปแถวนี้แถวนี้มันเถื่อน
เออ เอาแล้วศพไอ้อาร์มอะ
เฮ้ยเอาตัวไว้ก่อน
กูทิ้งคอร์ดโบไว้ให้นะ
เอาที่เหลือ
ที่เหลือเก็บหมดละ
พ่อมึง
มึงบอกว่าจะเอาคอร์ดโบกูเลยทิ้งคอร์ดโบให้ที่เหลือกูเก็บหมดละ
เดี๋ยวกูถามไอ้ที่เหลือเนี่ยกระสุนหมดยัง
หมดแล้วไม่มีเหลือสักเม็ดเดียว
ทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้
เจ้า มาไม่มีกระสุน
ทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้
เพราะอะไรเดี๋ยวเอ้ย ยิงแมง
ล็อกมือเพราะกูล็อก
ใคร
โอ้กู
ใครมียารักษากระดูกกูมั่ง
นั่นไง
เดี๋ยวกูไม่จบเยอะสัก
เชี่ยแล้วเนี่ย โอ๊กอะไรเนี่ย
ติดกูเคลียร์เอง
จัดการ
แม่งยิงปืนลูกกระสุน
แม่ ตาย
อืมอืม
โอ้โห ศพเกลือเลยซอมบี้
แม่งยิงลูกกระสุนปืนกูหมดเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหไอห่าอาวุธกระสุนปืนโอ้โหเพียบเลย
โอ้โหซอมบี้แม่งกระสุนเยอะ
เยอะไปไหน
อันนี้ซอมบี้เยอะว่ะ
ไอชาลีมึงอยู่ไหนอะ
หาซอมบี้กัน
โอ้
ซอมบี้หาย
ยกูละ
ถ้าจะเรียกซอมบี้มันต้องเรียกอย่างนี้
พอแค่นี้ก่อนได้ไหม
สว่างมาก
โอ้เยี่ยม
แล้วมันก็สามารถเรียกพวกนักล่าได้ด้วย
แล้วถ้า
นั่น
กดไหน
ถ้าไอ้นักล่ามันมาทีแล้วมึงจบเลย แต่ก่อนจบกูขอค่ายนักล่าสักคนสองคน
ไปเรียกทำไมว่ามันนัดได้
แล้วจะให้เรียกว่าไงอ่ะ
กระป๋องน้ำนี่
เรียกว่าไอ้พวก
กิน
<laughs> อันนี้ดีกว่าไอ้พวกแบบยังไงอะ
กินแดกก่อน ซอมบี้มา
ไอ้พวกแดก โอ้โห เหลืออยู่ในเซิร์ฟฮะ7 คนเอง
โอ้จริงด้วยเราอยู่นานมาก
ได้เหรอ
ไอ้เชี่ยหมออยู่ที่ไอ้เชี่ย Oak อยู่ที่2
โอ้โหไอ Oak อยู่นานสุด ในกลุ่มเรา
ไอ้เชี่ยหมออยู่ที่4ป่าวะถ้าจำไม่ผิด
นี่ อ่าฮะ
เออที่สี่แหละ
ข้าว22 ตัวแม่มึง
ส่วนมึงก็อยู่ที่โหลเลย
กิโลนี่กูดำน้ำปลุกป่าอยู่ช้างเนี่ย
กำลังเก็บคิวตอนนี้
ไออาร์มันรัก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 มากเลยรัก
อ๋อรักธรรมชาติได้เลย
เนยเนยเนยเป็นเนย
เฮ้ยเดี๋ยว กูทิ้งไอตัวน้ำไว้ตั้งนานแล้วมันยังสว่างอยู่อีกเหรอ
โหมันนานอะสว่างนะหาซอมบี้ล่าดีกว่า
เอาดับไปละ
กูขอร้องใครก็ได้ช่วยแม่งให้ไปเกิดเมืองนู้นหน่อยได้ไหมว่าสัตว์เอ้ย
มันจะมีอยู่เซิร์ฟหนึ่งอะเราสามารถเลือกเกิดได้เอ้ยไม่เราสามารถตามผู้เล่นได้ตามใครก็ได้ติดตามอะ
เออชาลีมึงจะไปไหนของมึงเนี่ยฮะ
ตรงนี้น่าจะมีของดี เปิดครับเปิด อ้าวไม่มีเชี่ยเลยกลับ
อยากจะเจอใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
อยากเด้าใจจะขาด
บ้านแกไอ้สัส กูไม่ใช่คนอย่างนั้นไอ้ห่า
โอ๊กโอ๊กโอ๊ก
ไอมาพีระมิดหน่อยดิกูเกิดตรงพีระมิดหมด
โอ๊กโอ๊ก โอ๊ก
อะไร
ระวังด้วย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงปืนจังเลยขยันยิงลูกกระสุนมีเยอะได้ไงวะ
มองมันไม่ใช่กระสุนกูไงกูยิงทิ้งหมด
กู
ฮะ
ไม่ใช่กระสุนกูไงกูถึงยิงทิ้งหมด
อย่าบอกในกระสุนที่มึงใช้ก็คือ
Yes
ไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวเราไปเป็นยูมินเถอะไปหาอาม
มา
กูต้องเริ่มศูนย์ตั้งแต่ศูนย์ใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย
แน่นอน
แล้วมึงยิงปืนอะไรไปแล้วมั้ง
มี shotgun มี cowboy แล้วก็ปืนพกสั้นหมดละ เหลือแค่ปืน
เอาได้ AK ยิงไหม
AK อ่ะเอโอ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูก็ เลือดเหลือ 2,000 ละ กูคงจะดับสิ้นภายในไม่ช้านี้เอาโอกหาย
อยู่หลัง
ดับสิ้นนาเลยไอ้เหี้ยกูเพิ่งจะมาถึงมึงอย่าเพิ่งดิใจเย็น
แดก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  เหลือโอ้ 3,000 ละ 3,000 ละ ซอมบี้ข้างหลังเชี่ยเชี่ยเชี่ย
ตัวซอมบี้ตบทีหนึ่งความหมายกูหายเลยถ้าเกิดสมมติเราใช้ยาแล้วเราเลือดเราเยอะๆเงี้ยตัวซอมบี้ตบทีเดียว
ไอ้
เออแต่ที่สำคัญมีคนมาล่าซอมบี้กูเยอะไปไหมชาลีช่วยเคลียร์ด้านหลังกูที
โอ้ยใครฆ่าไป 27ตัวไอ้เหี้ย
มาเนี่ย มา
มีแขกไม่ได้รับเชิญเยอะ
ออกไปออกไป
ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงจังเลยปืนกูหรือเปล่าเนี่ย
ปืนมึงเท่านั้นแหละที่กูยิงไป
ไอ้สัตว์
เฮ้ยอ้าวกระสุนหมด
เดี๋ยวมึงเจอตามึงบ้างนะไอ้หมอนะกูจะเอาให้มึงคูณ2เลย
ไม่มีทางอะ
พ่อมึง
เอ้ตัวแรกในชีวิตที่กูฆ่าซอมบี้ได้
โอ้หาย
ไหนว่า
เฮ้ยเดี๋ยวใครโอ้โหไอชาลีมึงฆ่าซอมบี้ได้31ตัวเลย
จริงโอ้โห
เหี้ยแม่งฆ่าได้หมด
ไอ้เหี้ยเก็บหมดเลยนะ
ไอ้เหี้ยเล่นไปเล่นมาคนเล่นเหลือดีเซิร์ฟ7 คน
จากตอนแรก20กว่าคนตอนเนี้ยจะไม่เหลือแล้วเนี่ย
เออ
เรานี่ สุดยอด เชี่ยเชี่ย อ๋อไม่ถึง โอ้โหโอ๊กมีคนตามมาเป็นขบวนเลย
เอ้ยตอนนี้เราอยู่
พอดีแต่ละคนเป็นแฟนคลับกูทั้งนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้เราอยู่พีระมิดแล้วอยู่ไหนกันนะพวกนายอ่ะ
วิ่ง
เออเดี๋ยวเราพาแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาด้วยนะ
พาแขกไปหาดีกว่า
กูนี่ตัวดีเลยรู้ป่ะทำไมเพราะว่ากูขาหัก
อ้าวเชี่ย
เลยรอดได้เลยรอดซอมบี้ได้มาเยอะเลย
นั่นซอมบี้พองซอมบี้แม่งไล่กูเป็นร้อยเหมือนกันเนี่ย
<laughs> ต่างคนก็เยอะไม่แพ้กัน
อย่างนี้มันต้องพาแขกเพิ่มเหรอ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
กูเกลียดสุดคือไอ้ไดโนเสาร์กับอีเหี้ยแทงอ่ะไอ้สัตว์
เอ้ยแท้งอ่ะโอ้โหโคตรเกลียด
เดี๋ยวพูดถึงไอ้แท้งมันอยู่ไหนวะ
ดีละแท้งมาอยู่ดีละ
ไอ้เหี้ยตุ๊ดอ่ะไอ้เหี้ยตุ๊ดกูเกลียดเหี้ยตุ๊ด
ตุ๊ดไหนวะ
งงอะดิตุ๊ดคือใคร ไอ้แท้งไงไอ้แท้งคือตุ๊ด
อ่า
ดูไง
งง
มีฉายา
ดูไงตุ๊ดวะ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าทำไมไอ้แท้งถึงเป็นตุ๊ด
อ่ะ
มึงดูท่ามันดีๆท่าเวลามันเดิน
อ๋อ
มึงสังเกตตรงแขนเนี่ยดีๆมันก็พือปีกเหมือนผู้หญิงอ่ะ
ก็พูดไปอีก
เอาซะจบเลย
นี่แหละจุดจบของแท้ง
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
มันไม่รอกูกันเลยเหรอ
อุ้ยเหลือ 1,500
เลือดกูเหลือ
โอ๊กขึ้นไปเร็วโอ๊กเร็ว
เลือดกูเหลืออยู่แค่8,000
มึงใช้คำว่าแค่
แค่
ไอหมอแค่จริงอยู่
โอ้ย เดี๋ยวกูขอเติมพลังหน่อยเผื่อกูจะหายไปกูดิอ้าวกูกระโดดไม่ได้ดีกว่า
<laughs>
เอ้ย มึงเอาที่โผล่กูมา
โอ้ ย กูกำลังนั่นอยู่อย่าเพิ่งยุ่ง
เฮ้ยมึง
ไม่ต้องมายุ่ง
ซอมบี้
ก็ทำให้เนียนอ่ะมึงก็ทำให้เนียนอ่ะ
แป๊บสีแม่อะ
เดี๋ยวว้ายโอ้วะโอ้ยเหลือ700เหลือ700โอ้พระเจ้า
เดี๋ยวทำไมหลังคามันเป็นสีขาว
เออ
ทำไมหลังคามันเป็นสีขาว ไอ้เหี้ย หลังคาทำสี
เนื้อ
หลังคาอยู่สีทอง
สีขาว
อ๋อ
สีขาว
เอ้ยครับมาเลยนอนครับโอ้ย
แป๊บสีแมนดึงดึงดึง
ตก
โอ้ใครต่อยกู
เจอใครดิครับ
โอ้ยเหี้ยเลือดเต็ม หน้าจอเลย
What is that? What is that? โอ้ยใครต่อยกู
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงลงไปเลยลงไปเลย
โอ้ยมึงเอา
ครับหมอ
มึงต่อยกูมึงลงไปเลย
เดี๋ยวได้แล้วคุณหมอ เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับ
ครับ คุณใจเย็นกูต่อยผมเลย ลงไปเลย
ใจเย็น
มึงลงไปเลยมึงต่อยกูอ่ะมึงต่อยกูมึงลงมาถือแม่งเลยดิถือแม่งเลยโอ้โหอะไรวะเอา
ไม่หาพ่อเหรอใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปนะใจเย็นควบคุมสติควบคุมสติใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยใจเย็น
อืมอืม